สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของน้องประสิทธิ์ ปะสะกอ ซึ่งเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนที่จังหวัดยะลานะคะ ในส่วนของกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชนที่จังหวัดยะลามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปคุยกับน้องประสิทธิ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะประสิทธิ์คะ
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้ประสิทธิ์ได้แนะนำตัวก่อนนะคะว่าเส้นทางก่อนที่จะเข้ามาในสภาเด็กและเยาวชนนะคะเล่าย้อนไปหน่อยได้ไหมคะว่าเราเริ่มมา เส้นทางนี้ได้ยังไงคะตั้งแต่ปไหนชั้นไหนคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็จริงๆนะผมเริ่มต้นเส้นทางกิจกรรมอะครับตั้งแต่มัธยมปลายครับประมาณ มัธยมศึกษาปีที่5อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ากิจกรรมของ จังหวัดเอยหรือว่าของกรมการปกครองเรื่อยๆมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ย น่าจะมีความสามารถทางด้านจัดกิจกรรมด้วยก็เลยคิดว่า ลองสมัครสภาเด็กของเทศบาลครับ แล้วก็เริ่มมีกิจ
ค่ะ ตอนนั้นย้อนไปสมัยมัธยมนี่อยู่ที่โรงเรียนอะไรคะในพื้นที่ไหนเอ่ย
ของผมอยู่โรงเรียนบันนังสตาวิทยาครับจังหวัดยะลาครับ
ค่ะ แล้วพอมา ระดับของเป็นเทศบาลก่อนใช่ไหมคะที่เข้ามา
ใช่ครับต้องผ่านระดับเทศบาลก่อนครับ
เป็นเทศบาล บานังสตาหรือว่าเทศบาลอะไรคะที่พื้นที่
เทศบาลตำบลบันนังสตาเลยครับของผม
อ๋อค่ะค่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยตอนสมัยเรียนนี่บอกว่าก็ทำกิจกรรมเยอะนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอเข้ามาสมัครในเทศบาลนี่มันเปลี่ยนไปไหมคะในรูปแบบของกิจกรรมที่เราทำอะค่ะ
อ่า คล้ายๆกันเลยครับแต่ว่ากิจกรรมที่ผมทำอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเชิงชุมชนอะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับเยาวชนซะส่วนมากเลยครับ
ค่ะอ๋อแล้วตอนที่เข้าไปในระดับเทศบาลเนี่ยตอนนั้นไปเป็น กรรมการบริหารหรือว่าเราได้เป็นประธานสภาเลยคะในครั้งแรกที่เข้าไป
ของผมครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ยผมได้เข้าไปเป็นประธานเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นนะคือไม่มีประธานนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นกิจกรรมมากครับ
อืม อืมค่ะก็คือก็ว่าง่ายๆว่าก็ไม่มีเด็กและเยาวชนที่จะมาทำตรงนี้นะคะอืม
ใช่ครับใช่
ค่ะแล้วพอเราเข้าไปเป็นประธานเนี่ยเราเริ่มทำกิจกรรมยังไงก่อนนะคะในครั้งแรกเลยตอนนั้นเรื่องของการหาสมาชิกเรื่องของเครือข่ายเนี่ยตอนนั้นมีบ้างหรือยังอะ
ครับ ตอนแรกที่ผมเข้าไป มีผมแค่คนเดียวนะครับ
โอ้โฮค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ครับผมก็เริ่มหาสมาชิกโดยการที่ว่า จัดประชาสัมพันธ์แล้วก็จัด meeting ในการที่ว่ารวมพลเยาวชนในแถบของเทศบาลนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
เรียกว่าทำคนเดียวเลยนะคะตอนนั้นมัน ยากง่ายยังไงคะในการที่แบบเข้าไปเป็นผู้เริ่มริเริ่มเลยอะค่ะ
ก็มันมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่มีทีมเลยนะครับ
อืม
พอไม่มีทีมเนี่ยมันก็ยากที่จะเขาเรียกว่าระดมความคิดในการที่ว่าจะจัดกิจกรรมว่าจริงๆแล้วชุมชนเนี่ยต้องการอะไรจากกิจกรรมกันแน่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ
แต่พอหลังจากที่เราได้ทีมแล้วนะครับพอหลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าง่ายขึ้นเยอะมากครับในการที่ว่า
อืม อา
จะ เขาเรียกจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะใช้เวลาอยู่นานไหมคะในการทำงานคนเดียวแล้วก็เริ่มมีทีมเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช้เวลาเดือนสองเดือนนะครับตอนนั้นในการที่ว่าจะเฟ้นหาเยาวชนแถบๆนั้นครับ
อ๋อ อา อ๋อค่ะเดือน2เดือนเลยนะคะและการไปหาน้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ย
ใช่ครับ
เราแบบเดินไปตรงหรือว่าใช้วิธีการยังไงคะในการทำงานตรงนั้นน่ะค่ะเผื่อว่าเพื่อนๆที่แบบบางเทศบาลหรือว่าบางตำบลก็ยังไม่มีอยู่เล่าให้เป็นประสบการณ์ได้ไหมคะ
ผมจะใช้วิธีการในการคล้ายๆกับลูกโซ่อะครับ เช่นผมรู้จักเพื่อนคนหนึ่งปุ๊บผมก็บอกเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันก็จะแชร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยง่ายขึ้นนะคะอะฮะ
ง่ายขึ้นครับ
พอผ่าน ระดับเทศบาลแล้วเข้ามาสู่ระดับอำเภอ
ครับ
ทำกิจกรรมอยู่นานไหมคะกว่าจะขยับขึ้นมาในระดับอำเภออะค่ะ
ระดับอำเภอนี้ผมขึ้นมาเลยนะครับหมายถึงว่าพอ
อา
ขึ้นเทศบาลปุ๊บก็ขึ้นอำเภอเลยเพราะว่าผมอะอำเภอก็ไม่มีคนทำเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อ เรียกว่าแบบในงานสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยของยะลาในช่วงเวลานั้นทั้งอำเภอและตำบลก็ไม่มีคนทำประสิทธิ์ก็เลยควบตำแหน่งเลยทั้งอำเภอแล้วก็ตำบลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับของอันนี้ของเฉพาะบันนังสตานะครับที่อื่นผมยังไม่ทราบตอนนั้น
อ๋อ อา ค่ะของปานังสตาค่ะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ตอนที่ทำกิจกรรมเนี่ยพอมีเครือข่ายแล้วเนี่ยเราเริ่มทำกิจกรรมอะไรเป็นลำดับแรกจำได้ไหมคะในการทำงานตอนนั้นน่ะค่ะ
กิจกรรมอันดับแรกที่ผมได้ทำนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ สานสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องคุยงานกัน
อืม
brief งานกันได้
อืม
พูดคุยกันได้อะไรเงี้ยก็สานสัมพันธ์ไปกันก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ เรียกชุมชนเรียกเยาวชนแถบๆนั้นนะครับมาเกี่ยวกับเล่นกีฬาต้านยาเสพติดอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อค่ะก็เรียกว่าสร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์ก่อนนะคะกับ
ครับ ใช่ครับ
เครือข่ายเรา แล้วทำงานอยู่นานไหมคะกว่าจะได้เครือข่ายเป็นเครือข่ายระดับ ท้องที่เนี่ยเรามีเครือข่ายอยู่สมาชิกเพิ่มขึ้นเท่าไรคะจากวันที่เราทำงานคนเดียว จนถึงวันที่เราขยับมา2เดือนกว่าที่ทำอะค่ะ
จากตอนนั้นก็ประมาณ คือสมาชิกอะมันได้ประมาณ20คนครับแต่ว่า
อืม
พอเอาเข้าจริงๆคนที่มาทำงานอะไรเงี้ยครับก็จะเหลือสัก10
เออ
ถึง 15คนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะก็ยังดีเนาะจากคนเดียวนี่ยังมีแบบเพื่อนๆช่วยคิด15คนอะนะคะอืม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะพอทำตอนนั้นเนี่ยทำระหว่างของอำเภอแล้วก็ตำบลนี้ควบคู่กันไปด้วยเหรอคะ
ควบคู่กันไปเลยครับ
อ๋อค่ะงานแรกนี่เราเน้นเรื่องของการรณรงค์เรื่องของต่อต้านยาเสพติดใช่ไหมแล้วก็กีฬา
รุ่น ครับ
อืมอืมค่ะ ค่ะแล้วพอจากอำเภอค่ะทราบว่า
ครับ
เมื่อการเลือกตั้งช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็ได้มาเป็นประธานระดับจังหวัดด้วยใช่ไหมคะจากอำเภอขึ้นมาเป็นจังหวัดเนี่ยใช้เวลาอยู่นานไหมคะ
ของผมใช้เวลาประมาณ1 ปีครึ่งครับในการที่ว่าขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นคณะบริหารของจังหวัดครับ
ค่ะ มาเป็นคณะบริหารก่อนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมาพอมาเป็นประธานนะคะในปีนี้เราวางแผนหรือว่าวางเป้าหมายของสภาเด็กและเยาวชนของยะลายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ได้คุยกันไปคร่าวๆนะครับเนื่องจากว่าผมก็ได้เพิ่งขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ได้คุยคร่าวๆกับทางบ้านพักเด็กและเยาวชนว่า
อืม
กิจกรรมที่จะจัดหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเน้นเกี่ยวกับชุมชนมากกว่านะ
ค่ะ อืม
ไม่เน้นการกินหรูอยู่สบายแต่ว่า
อืม
เราจะลงไปคลุกคลีกับชุมชนให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะทำไมมองเรื่องของการเข้าไปในชุมชนมากขึ้นนะคะ
จริงๆว่าคิดว่า มี คิดว่ามีเขาเรียกอะไรอะ มันมีการที่ว่า เวลาเราลงกับชุมชนเลยอะครับ
อืม
เด็กเด็กที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามามีกิจกรรมแล้วเขาก็จะมีโอกาสกับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราไม่ลงกับชุมชนเลยอะครับเราอยู่แค่ในตัวเมืองของเราอะครับ
อืม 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 ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ย อยู่แค่เด็กที่เข้าถึงโอกาสส่วนเด็กที่ไม่เข้าถึงก็ไม่เข้าถึงอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้เราก็เลยเป็นเป้าหมายของเรานะคะ
ใช่ครับของปีนี้
ของยะลานี่มีกี่อำเภอคะที่มีเครือข่ายตำบล
ทั้ง8อำเภอนะครับรู้สึกว่า
อืม มี8 อำเภอค่ะ
ครับครับผมจำ ครับ
แล้วทั้ง8อำเภอในระดับตำบลนี้เรามีสมาชิกมีครบทุกตำบลไหมอะคะปัจจุบัน
ครอบคลุมหมดครับแต่ว่ามีอำเภอหนึ่งก็คือเบตงอะครับที่ว่า
เออ
แกนี่อยู่ไกลนิดนึงนะครับก็เลย
อ๋อ
ได้เข้าร่วมบ้างไม่เข้าร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของยะลาเองนะคะก็ทราบว่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวเมืองหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ในการทำงานเนี่ยเรามองว่านอกจากการลงพื้นที่แล้วนะคะที่คุยกับทางบ้านพักเด็กเอาไว้อะค่ะมีเป้าหมายอื่นอีกด้วยไหมคะที่จะนอกจากเรื่องของการสร้างสัมพันธ์
ครับ
กับทางเครือข่ายแล้ว
มีเป้าหมายอื่นอีกไหมเหรอตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมเพิ่มเติมอีกนะครับแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
หลังจากนี้คิดว่าน่าจะมีเพิ่มเติมมาเพิ่มครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเล่าถึงประสบการณ์การทำงานของประสิทธิ์หน่อยนะคะว่าในการทำงานในพื้นที่ของยะลาเองค่ะคิดว่าเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเขายังต้องการหรือว่ามีอะไรที่ยังขาดเราต้องการสนับสนุนอีกบ้างคะ ปัญหา
จากที่เคย
อืม
จากที่เคยได้ลงพื้นที่มานะครับกับบ้านพักเด็กเด็กเองหรือว่ากับด้วยพื้นที่ด้วยส่วนตัวของตัวเองด้วยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่า เด็กศักยภาพของเด็กในจังหวัดยะลานะครับมีศักยภาพสูงนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในเมืองนะครับ
เออ
แต่ว่าเด็กที่อยู่แถบแถบเมืองหรือว่าชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีศักยภาพไม่ด้อยไปกว่าเด็กในเมืองเลยนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เขาเนี่ยขาดโอกาสในการที่ว่าจะแสดงความสามารถของเขานะครับ ดังนั้น เราในฐานะที่เป็นผู้ที่สามารถยื่นโอกาสให้เขาได้เนี่ยเราก็อยากที่จะยื่นโอกาสให้เขาให้มากกว่านี้ครับ ครับผม
ค่ะ ก็คือการสร้างโอกาสให้กับน้องๆในพื้นที่นะคะให้ทั่วถึง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของปัญหาเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่อะไรอย่างนี้ของพื้นที่ยะลาเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมคะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาระดับต้นๆนะครับของประเทศเลยไม่ใช่แค่ของจังหวัดอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
คิดว่า ถ้าเด็กเราเนี่ยมีความ มีโอกาสแล้วเนี่ยเขาได้แสดงความสามารถแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นทางที่นอกเหนือจาก
อืม
การที่กลับไปเสพยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ผมคิดว่าแบบนั้น
ค่ะ แล้วการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยมีโครงการไหนหรือว่ากิจกรรมไหนที่แบบเรารู้สึกประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจมาก
มันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจมากๆนะครับก็คือการที่ผมเนี่ยได้เข้าร่วมกับบ้านพักเด็กและเยาวชนนะครับก็
อืม
ลงพื้นที่แถบ ชานเมืองของยะลาก็จะเป็น
อืม
ไม่ใช่ชานเมืองเป็นชนบทเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็แถวนั้นจะเป็นชุมชนบ้านบาละนะครับ
อ๋อ
สิ่งก็คือที่ผมได้ไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการมอบทุนให้กับเด็กที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ สงเคราะห์เด็กที่ เขาเรียกว่าด้อยโอกาสมากๆครับเอา
อืม อืม
โอกาสแล้วก็ไปสงเคราะห์หมายถึงว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าเด็กที่มีใจอยากเรียนแต่ว่าไม่มีทุนการศึกษาไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋อ
ก็ บอกไปชี้แนะแนวทางให้เขาแล้วก็นำเขาเนี่ยกลับมาสู่ในระบบการศึกษาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพาเข้ามาในระบบการศึกษาเลยแล้วตอนนี้เรายังติดตามผลอยู่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ คิดว่าบ้านพักกำลังติดตามผลอยู่ครับแล้วก็
อืม
เพราะว่ามันเป็นโรงเราได้นำเด็กคนนี้เนี่ยไปส่งที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่
อืม อ๋อ
ของรัฐแล้วก็เรียนฟรีอะไรเงี้ยครับมีข้าวกลางวันให้ครบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะก็เรียกว่าดูแลกันพร้อมเลยอันเป็นความภูมิใจเหมือนกันที่แบบได้ช่วยคนหนึ่งนะคะให้มีการศึกษาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถามถึงตัวประสิทธิ์เองบ้างนะคะปัจจุบันเนี่ยเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วยังไงอะคะ
ของผมเรียนอยู่ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
อ๋อค่ะอยู่สงขลานครินทร์ปัตตานีค่ะแล้วเรียนสาขาอะไรคะตอนนี้
ใช่ครับ ของผมเรียนสาขา ศึกษาศาสตร์ครับผม
อ๋อค่ะแล้วเราวางแผนอนาคตเอาไว้ไหมคะว่าหลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วอะค่ะเราจะ ยังทำงานด้านเด็กหรือว่าในเรื่องของการอาสาช่วยเหลือชุมชนอย่างนี้ต่อไปไหมคะวางอนาคตเป็นยังไงเอ่ย
จริงๆถ้าเป็นเรื่องของอาสาช่วยเหลือชุมชนอะไรก็วางไว้อยู่นะครับว่า
อืม
คิดว่ากลับ จบออกไปเนี่ยน่าจะกลับไปเป็น อาสาที่บ้านของตัวเองครับแล้วก็อาสาพัฒนาชุมชนด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของการจะ
อืม
เป็นนักกิจกรรมอะไรแบบนี้อยู่
อืม
ก็น่าคิดว่าน่าจะเป็นนักกิจกรรมอยู่แต่ว่าในไม่ใช่ในฐานะ ที่เป็นของเครือข่ายเยาวชนนะครับแต่ว่า
อ่า ค่ะ
น่าจะเป็นในฐานะของครูมากกว่าครับ
อ๋อค่ะ
อาครับ
อยากเป็นคุณครูนะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ทำไมเราอยากเป็นฝันว่าอยากจะเป็นคุณครูอะคะ
<chuckles> จริงๆอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันครับเพราะว่า
<chuckles> อืม
ตั้งแต่ มัธยมปลายเนาะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบการสอนมากๆก็เลยคิดว่า
อ๋อ
ตัวเองน่าจะเหมาะกับงานด้านนี้มากกว่าครับ
อ๋อค่ะก็แสดงว่าเป็นคุณครูได้ก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะแล้วก็รับฟังเด็กๆด้วยนะคะ
ต้องใจเย็นมากๆเลยครับ
ใจเย็นมากๆเลยอย่างนี้เนี่ยในการทำงานเนี่ยเรามีหลักการในการทำงานยังไงคะเพราะว่าก็ต้องเจอกับคนหลากหลายผู้คนนะคะเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงคะในการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ
<chuckles> จริงๆก็ในการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไปเขาเรียกว่า ไม่ค่อยเข้าร่วมวงนินทาอะไรเงี้ยสักเท่าไรหรือว่าผมก็จะเป็นคนที่ทำงานของผมไปในส่วนของผมให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับไม่ได้
อ๋อ อืม อืม
ไปยุ่งอะไรกับคนอื่นมากครับ
ค่ะก็รับฟังแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเป็นกลางด้วยนะในฐานะประธานอย่างนี้นะคะ
อาครับแต่ว่าในเรื่องของถ้าเขาผิดจริงๆเราก็จะว่าเขาผิดจริงๆก็ไม่ได้ว่าเป็นกลางจนไม่รู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ อืม อ๋อค่ะ แล้วเวลาต้องลงมติหรือว่าต้องตกลงกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะเราใช้วิธีการนำเรื่องของประชาธิปไตยนี้เข้าไปบริหารจัดการยังไงบ้างอะคะ
ครับ อาใช่ครับพวกผมจะมีการโหวต
อืม
ประชามติไปเลยว่าเฮ้ย สมมุติว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัดสินใจไม่ได้เนี่ย
อืม
เราก็โหวตไปเลยว่าสมมุติเรื่องนี้จะเอาเรื่องนี้หรือว่าจะเอาเรื่องนี้ถ้าเรื่องไหนมากกว่าเนี่ยเราก็เลือกเรื่องนั้นเข้ามา
อืม อืม
ทำครับผม
ค่ะ ในการทำงานที่ผ่านมาค่ะประสิทธิ์คิดว่าเราได้อะไรตอบแทนกลับไปบ้างคะเพราะว่าในการทำงานของสภาเด็กและเยาวชนก็ทราบกันดีว่ามันไม่ได้มีค่าตอบแทนให้นะคะ ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเราทำงานตรงนี้เราได้อะไรไปบ้างคะ
จริงๆ ถ้าเรามองทุกอย่างเป็นโอกาสมันก็น่าจะเป็นโอกาสนะครับตัวอย่างเช่นของผมนะครับที่ทำงาน
อืม ค่ะ
สภา สภาเด็กมานะครับก็จะ มีเกียรติบัตรอะไรแบบนี้ให้ใช่ไหมครับ
อา
ซึ่งไอ้คำว่าเกียรติบัตรตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถนำไปเชื่อมโยงกับทุนการศึกษาที่เราจะสามารถยื่นขอได้ภายในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ก็เป็นเหมือนโอกาสนะแต่ว่าที่
ครับ เป็นเหมือนโอกาสครับ
ค่ะที่สำคัญเนี่ยก็คงจะได้แบบพบเจอเพื่อนๆในเครือข่ายของสภาเด็กและเยาวชนเยอะอยู่นะคะ
ถูกต้องครับนี่
อืม
มันเป็นการเจอเพื่อนที่พอเวลาเราเจอเพื่อนเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะและในการทำงานกับผู้ใหญ่เองล่ะคะได้มีโอกาส
ครับ
ทางจังหวัดสนับสนุนหรือว่าได้พบทางผู้ว่าท่านให้การสนับสนุนของสภาเด็กและเยาวชนไหมคะของยะลา
เพราะว่าก็ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปพบ
อืม
ทานรมต.ที่กรุงเทพอะไรแบบนี้ด้วยครับ
อืม่ อ๋อค่ะ
ครับ
โอ้ก็ได้พบได้คุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยเนาะ
ได้ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยอยากจะบอกน้องๆที่รับชมรับฟังอยู่นะคะในจังหวัดยะลาเอง บางคนอาจจะยังลังเลว่าเอ๊ะจะมาทำกิจกรรมดีหรือเปล่า อยากจะเชิญชวนน้องๆหรือมีข้อแนะนำยังไงบ้างอย่างเช่นเราจะแบ่งการเรียนแล้วมาทำกิจกรรมเนี่ยให้มันพอดีกันได้ยังไงเอ่ย
ก็อยากจะชวนน้องๆนะครับที่อยู่ในจังหวัดยะลานะครับมาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการแบ่งเวลาเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเรามีใจที่จะทำจริงๆนะครับการแบ่งเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
อืม
เรียกอะไรเป็นพื้นฐานไปเลยนะครับว่า
อืม
เราจะแบ่งส่วนนี้ว่าเป็นอย่างไรดีส่วนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพอเวลาเราเข้ามาเนี่ย อะไรกิจกรรมเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ control ได้ว่าเฮ้ยเวลานี้ควรจะจัดอะไรเวลานี้ควรทำอะไรเวลานี้ควรทำอะไร โดยอัตโนมัติของมนุษย์เราเองเลยครับ
อืม อาค่ะแล้วถ้าอย่างนี้น้องๆเนี่ยสนใจเนี่ยไปติดตามหรือว่าไปสมัครเข้าเป็นสภาเด็กและเยาวชนมีช่องทางไหนบ้างคะ
ได้ครับก็ติดตามได้ตามเพจของ Facebook นะครับแล้วก็ IG นะครับ Facebook นะครับก็จะเป็นสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดยะลาเลยครับแล้วก็ของ IG นะครับก็จะเป็น CYC ยะลาเลยครับ
อืม
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากจะฝากบอกน้องๆมีเรื่องอะไรประเด็นอะไรที่ยังจะฝากไหมคะกับเพื่อนๆเครือข่าย
ครับผม
อยากจะส่งกำลังใจยังไงก็ได้ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ มาร่วมกันเป็นสภาเด็กและเยาวชนขับเคลื่อน จังหวัดของเราไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่นะครับหรือว่าไม่ใช่อายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นน้องม.ปลายเองนะครับหรือว่าพี่ปริญญาตรีเองนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครได้นะครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วก็จะได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปอย่างที่ประสิทธิ์ได้รับด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะประสิทธิ์ค่ะที่มาพูดคุยกับทางรายการค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ